ดีค่ะ เดี๋ยวเช้านี้
อ่า
จะไป รับ พอดีเลย พระราชทานปริญญาบัตรของ พ่อหนูนิ้งค่ะ
นะเดี๋ยว
สำเร็จแล้ว เรียนมาลำบากมา2 ปีกว่าจะได้
ตอนนี้กำลังเดินเตรียมชุดไปนะครับวันนี้มี3คน นะ ก่อนเดินกันไปเลยเพิ่งออกจากโรงแรมก็เดินไปประมาณสักกิโลครึ่งมั้ง
น้องนนท์ไม่ได้ไป น้องนนท์ต้องไปติวโอเน็ตคุณครูไม่ให้หยุด แต่วันเมื่อวานน้องนนท์มาแล้ว น้องนนท์มาถ่ายรูปกับพ่อเมื่อวาน วันไม่ใช่สิเมื่อวานวันที่26วันซ้อมใหญ่ วันนี้เลยไม่ได้มา
ไปงั้นเดี๋ยว ติดตามใกล้ๆกับงานนะเดี๋ยวค่อยไปอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้รถติด เราก็เลยต้องเดินมา โรงแรมอยู่ไม่ไกลจากไบเทค เอารถออกมาไปไม่ได้ เห็นติดตั้งแต่ตอนตี 4แล้วเมื่อเช้าออกมาดูตรงหน้าต่างโรงแรม ไปเราเดินไปกัน ฝึกเดินฝึกเดิน
เดี๋ยวมาดูนู่นรถติดนู่นข้างหน้านู่นเต็มหมดเลย นะ ติดตั้งแต่ตี 4แหละ ซึ่งเรามองจากโรงแรมชั้น19ก็เห็นโอ้โหเต็มหมดเลยตอนนี้ก็มีบัณฑิตเดินไปเรื่อยนะ บัณฑิตเราก็เดินไปเรื่อยเพราะต้องเดินหน่อยว่ารถมันติดเงี้ยนั่งแท็กซี่ก็คงจะต้องเสียเปล่า อาจจะ200 บาทระยะทางแค่นี้เอง ฮะ เต